สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชมพูนุชไทยสม นักศึกษาหลักสูตรเศรษฐศาสตร์ชั้นปีที่ สาม จากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ สำหรับงานที่ได้รับมอบหมายในวันนี้นะคะ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับ Lean Canvas และ Business Model Canvas ค่ะ โดยจะเป็นแผนธุรกิจของ Pet Wellness Boutique บริการครบวงจรสำหรับสัตว์เลี้ยงยุคใหม่ค่ะ ทุกวันนี้นะคะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่ได้เป็นแค่สัตว์ แต่ยังเป็นสมาชิกในครอบครัวของใครหลาย ๆ คนนั่นเองค่ะ แต่ปัญหาคือเจ้าของหลาย ๆ คนเนี่ยไม่มีเวลาพาไปอาบน้ำตัดขนตรวจสุขภาพ หรือพาไปคลินิกนั่นเองค่ะทำให้สุขภาพของสัตว์เลี้ยงเนี่ยแย่ลงโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ พวกเราเนี่ยจึงเกิดแนวคิด Pet Wellness Boutique บริการดูแลสุขภาพและความเป็นอยู่ของสัตว์เลี้ยงแบบครบวงจร ซึ่งสามารถจองได้ง่ายผ่านทางแอปพลิเคชัน มีบริการรับส่งถึงบ้าน พูดง่ายๆ คือจะอาบน้ำ ตัดขน ตรวจสุขภาพ หรือฝึกสัตว์เลี้ยง ก็สามารถทำได้ครบจบในที่เดียวนั่นเองค่ะ
กลุ่มเป้าหมายและช่องทาง ใครคือกลุ่มลูกค้าหลักของเรา เรามุ่งเน้นกลุ่มลูกค้าที่เป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงในเมืองค่ะ เช่น คนวัยทำงานที่มีรายได้ปานกลางถึงสูง กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ชอบจองผ่านมือถือ ช่องทางที่เราจะเข้าถึงลูกค้ามีทั้ง หนึ่ง แอปพลิเคชันมือถือสำหรับจองและติดตามบริการ สอง หน้าร้านจริงที่อยู่ในชุมชนคนเลี้ยงสัตว์ สาม โซเชียลมีเดียอย่าง Facebook TikTok และ Instagram จุดแข็งของเราคือสร้าง community ของคนรักสัตว์ ผ่านกิจกรรมและคอนเทนต์ที่น่ารักและมีประโยชน์ค่ะ พันธมิตรและกิจกรรมหลัก สิ่งที่ทำให้ธุรกิจเราแข็งแรง เราทำงานร่วมกับพันธมิตรหลายกลุ่มค่ะ เช่น คลินิกและโรงพยาบาลสัตว์ ร้านขายอาหารและอุปกรณ์สัตว์ บริษัทประกันสัตว์เลี้ยง ผู้ให้บริการขนส่งค่ะ ส่วนกิจกรรมหลักของเรามีทั้งการให้บริการอาบน้ำและดูแลสุขภาพ การพัฒนาแอปพลิเคชันให้ใช้งานง่าย การตลาดออนไลน์และออฟไลน์ รวมถึงการจัดกิจกรรมสำหรับคนรักสัตว์ เช่น งานแฟร์สัตว์เลี้ยง หรือคลาสสอนดูแลสัตว์เลี้ยงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว chanya srisanyong นักศึกษาหลักสูตรเศรษฐศาสตร์ ชั้นปีที่ สาม ค่ะ ต่อไปจะเป็นการวัดผลความสำเร็จและข้อเปรียบเทียบที่คู่แข่งไม่มีนะคะ เราจะวัดผลความสำเร็จของธุรกิจจากตัวชี้วัดหลัก เช่น จำนวนลูกค้าใหม่และจำนวนลูกค้าที่กลับมาใช้บริการ คะแนนความพึงพอใจของลูกค้า และยอดดาวน์โหลดและการใช้งานแอปพลิเคชันค่ะ ได้ข้อเปรียบเทียบที่คู่แข่งไม่มีนะคะ หนึ่ง ทีมงานที่มีมืออาชีพทั้ง groomer และทีมสัตวแพทย์ในทีมเดียว ระบบแอปที่มีการเก็บประวัติสุขภาพของสัตว์เลี้ยง และการสร้าง community ของคนรักสัตว์ที่เชื่อมโยงทั้งออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ
จากการศึกษาพบว่าเจ้าของสัตว์เลี้ยงจำนวนมากยังพบเจอกับปัญหาเดิมๆค่ะ เช่น ร้านอาบน้ำทั่วไปจองยาก ต้องโทรหรือรอคิวนาน มีราคาบริการที่สูง แต่ไม่มีบริการที่ครบวงจร การดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงในแต่ละครั้งเนี่ยต้องไปหลายๆที่ ซึ่งทำให้เสียเวลาและไม่สะดวกค่ะ นี่จึงเป็นช่องว่างทางตลาดสำหรับการสร้างบริการใหม่ที่รวมทุกอย่างไว้ในระบบเดียว ซึ่งทำให้เจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยรู้สึกว่าสะดวก ปลอดภัย และมั่นใจในคุณภาพค่ะ โดยทางออกของเราคือบริการแบบครบวงจรค่ะ ตั้งแต่การอาบน้ำ ตัดขน ตรวจสุขภาพเบื้องต้น บริการฝึกสัตว์เลี้ยง จำหน่ายอาหาร อุปกรณ์และของเล่น โดยจุดเด่นของเรานะคะ คือการจองผ่านแอปพลิเคชันค่ะ ที่ทำได้ง่ายมากทั้งจองคิว ชำระเงิน และติดตามสถานะได้ในที่เดียว จุดขายสำคัญนะคะ คือบริการสปา และดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงที่สะดวก ปลอดภัย และปรับให้เหมาะกับสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยดำเนินการโดยทีม groomer และสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ
รายได้และต้นทุน รายได้หลักและต้นทุนของธุรกิจ รายได้ของเรามาจากหลายช่องทางค่ะ เช่น ค่าบริการอาบน้ำและดูแลสัตว์ การขายสินค้าเสริม บริการเสริมเช่น ฝึกสัตว์หรือโปรแกรมสุขภาพ แพ็กเกจสมาชิกแบบรายเดือนและรายปี ความร่วมมือกับบริษัทประกันสัตว์เลี้ยง ส่วนต้นทุนหลักจะอยู่ที่ ค่าจ้างพนักงานมืออาชีพ ค่าพัฒนาและดูแลระบบแอป ค่าเช่าพื้นที่ร้านและอุปกรณ์ ค่าใช้จ่ายด้านการตลาดออนไลน์ ซึ่งเราควบคุมทุกอย่างให้เหมาะสมและคุ้มค่ากับรายได้ค่ะ
สรุปนะคะ ร้าน Pet Wellness Boutique ไม่ใช่แค่ร้านอาบน้ำทั่วไป แต่เป็นศูนย์รวมการดูแลสุขภาพของสัตว์เลี้ยงที่ผสมผสานกับเทคโนโลยีและความรักในสัตว์ เราอยากให้สัตว์เลี้ยงทุกตัวที่มาใช้บริการทางร้านเราเนี่ยได้รับความดูแลและความใส่ใจจากทางเราด้วยหัวใจจริงๆ ในอนาคตนะคะ เรามีการวางแผนในการขยายสาขาและการพัฒนาแอป มีการเก็บข้อมูลของสัตว์เลี้ยงได้แบบ Smart Healthy Record ค่ะ เพราะสุดท้ายนะคะ สุขภาพของสัตว์เลี้ยงคือความสุขของคนเลี้ยงค่ะ ขอบคุณค่ะ